สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเป็น EP ที่ 6 นะครับ เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีสากล ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นประเภทสุดท้ายนะครับ ก็คือประเภทเครื่องเคาะจังหวะหรือ percussion นะครับ เครื่องเคาะจังหวะหรือ percussion นั้นนะครับ ก็จะมีการกำเนิดเสียงจากการกระทบกันนะครับ ของวัตถุกับวัตถุ หรืออวัยวะของเราไปกระทบกับวัตถุ ซึ่งเสียงของแต่ละเครื่องดนตรีประเภทนี้ก็จะแตกต่างกันตามลักษณะของวัตถุที่นำมาใช้นะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ก็คือ เครื่องเคาะจังหวะที่มีระดับเสียง กับเครื่องเคาะจังหวะที่ไม่มีระดับเสียง เรามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ประเภทแรกก็คือประเภทที่มีระดับเสียงนะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเคาะจังหวะประเภทที่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะครับ ก็คือจะมีการกำหนดนะครับ ลักษณะเสียงที่ตรงนะครับ กับเสียงโดเรมีฟาซอนนะครับ เหมือนกับเครื่องเป่า เครื่องสายนะครับ เครื่องบลาสนะครับ สามารถทำระดับเสียงได้ สามารถตีเป็นทำนองหรือเคาะให้เป็นทำนองได้นะครับ ลักษณะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ไม้ตีลงไปนะครับ มีระดับเสียง อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างเสียงแค่ 3 เสียงก็คือโดเรมีนะครับ ทั้งหมดมันมี 7 นะครับ หรือ 12 เครื่องเสียงนะครับ 12 เครื่องเสียงเหมือนกับคีย์บอร์ดนะครับ หรือเครื่องเป่านะครับ เมื่อเราเคาะลงไปนะครับ ให้หัวของไม้กระทบกันกับแผ่นเหล็กที่อยู่บนพื้นผิวนะครับ มันก็จะเกิดเสียงขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเครื่องดนตรีเคาะจังหวะประเภทที่มีระดับเสียง ก็ได้แก่ Glockenspiel Bella นะครับ ซึ่งพวกนี้จะทำระดับเสียงได้ ประเภทที่2นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเคาะจังหวะประเภทที่ไม่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะครับ ใช้ในการประกอบจังหวะนะครับ ให้มีความหลากหลายนะครับ หรือความไพเราะเพิ่มขึ้น เครื่องดนตรีประเภทนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะการปฏิบัติที่แตกต่างกันนะครับ เช่น อันนี้นะครับ เรียกว่าแทมโบรินนะครับ แทมโบรินก็จะเป็นลักษณะของแผ่นเหล็ก แผ่นโลหะทองเหลืองที่ติดอยู่กับตัวลำตัวนะครับ การปฏิบัติแทมโบรินนะครับ ก็จะมี 2 แบบ เช่น การนำมาเคาะกับฝ่ามือทำให้เกิดเสียงนะครับ เสียงก็จะดังกังวานเพราะว่าเป็นทองเหลืองนะครับ อีกแบบนึงก็คือการเขย่า ผสมกัน นี่ก็เป็นเครื่องกระทบนะครับหรือเครื่องเคาะจังหวะที่ไม่มีระดับเสียงที่แน่นอนนะครับใช้ประกอบให้เกิดสีสันให้ไพเราะเพิ่มขึ้น อันที่สองนะครับ ตัวอย่างนะครับอันนี้เรียกว่า shaker นะครับ shaker จะเป็นลักษณะทรงกระบอก หรือจะเป็น รูปไข่ แล้วแต่การผลิตออกมานะครับข้างใน shaker นะครับในกระบอกนี้ก็จะเป็นเมล็ด เล็กๆที่อยู่ข้างใน นะเมื่อเราทำการ เท ตะแคงนะครับมันก็จะเกิดเสียง หรือเขย่า นะครับเกิดเสียงให้จังหวะ ที่เรียกว่า shaker นี่คือลักษณะ เสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเคาะจังหวะนะครับ ยกตัวอย่างอีกสักเครื่องดนตรีหนึ่งนะครับอันนี้เรียกว่า wood block นะครับลักษณะคล้าย cowbell นะครับแต่ cowbell จะทำด้วยโลหะแต่ wood block เนี่ยจะทำด้วยไม้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนจากไม้มาเป็น พลาสติกหรือไฟเบอร์แทนนะครับลักษณะก็จะเป็น พลาสติกหนานะครับแทนไม้นะครับเมื่อเคาะก็จะเสียงดังกังวาน ขึ้นนะครับเพราะว่ามีโพรงเหมือนที่ครูเคยบอกนะครับ นะเคาะ ให้จังหวะ นี่ก็เป็นเครื่องดนตรีประเภท เครื่องเคาะจังหวะที่ไม่มีระดับเสียงนะครับก็จะให้จังหวะ ซึ่งสีสันของแต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันยกตัวอย่างไปก็จะเป็นเครื่อง เคาะจังหวะนะครับ ซึ่ง เป็นประเภทสุดท้ายในเรื่องของเครื่องดนตรีสากล หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับในการนำไปใช้วิเคราะห์ในเพลงที่เราฟังหรือ เลือกใช้เสียงของเครื่องดนตรีในการทำดนตรี ทำ sound ต่างๆประกอบ สไลด์ประกอบงานของนักเรียนนะครับซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับเรื่องราวของดนตรีก็ยังมีอีกมากมายให้เราได้ศึกษา ไปด้วยกันนะครับ ฝากไว้ว่าให้ ฟังเยอะๆนะครับการฟังเป็นทักษะที่มีประโยชน์ ต่อวิชาดนตรีนะครับ ติดตามครูได้ใน คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ